สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยวันนี้อยู่กับผมเองวีกอน Channel เอ้ย ทุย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  ผิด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  The Battle Cat TV UIO ผมไปจำผิดกับชื่อ คนที่ผมจะมาลงโทษ เฮ้ย อะไรเนี่ย อ๋อ แกะ วีกอน Channel ตาย เรียบร้อย เอาไปเลยเลยที แตก วันนี้มารีวิวชื่อลับไม่ใช่เหรอ วันนี้ไม่ได้มารีวิว ไอชื่อวีกอน Channel นี่ อันนี้เก็บไปเลย มาอันแรกกันเลย นี่มัน name tag ธรรมดาใครมันเอามา นี่เจฟอันนี้ โอ๊ะ เจฟ ชื่อที่ ตั้งให้แกะนะฮะ มา เจฟจะตั้งเป็นยังไง บูม ก็แค่แกะ เจฟอันนี้ไม่เป็น อันนี้ตา โอ้โห แกะสายลุงทั้งห้องเลย เริ่มแปลกเข้าไปใหญ่แล้ววันนี้ วันนี้เริ่มแปลกเข้าไปใหญ่ละ อันนี้ละอะไร Dinner Bone เฮ้ยเอาเจฟ Dinner Bone โอ้ มา Dinner Bone โอ้ <laughs> Dinner Bone มานี่ซอมบี้มานี่เลย โอ้ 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 โอ้โห อย่างชอบเลย ชื่อนี้ Dinner Bone อันนี้ชอบ อันนี้ชอบ มานี่ ทุกคน แกะสีรุ้ง หายเลย ตั้งสองชื่อไม่ได้สินะ ช่างมันเอาแกะสายรุ้งไว้เตือนหนึ่งนะเจ็บ และไอ้วัวตัวนั้นมันตัวอะไรนะ <laughs> ทุกคนใครงงบ้าง อันนี้คือใครงงบ้าง ชื่อ Dinner Bone นะเนี่ย ชื่ออะไร โทส อ๋อ อันนี้ต้องตั้งให้กระต่าย โอ้ย กระต่ายบีบหวาน มา สแปม rabbit โถโอ โห ฮึ ท่านผู้ชม ผมหลุด แป๊บแป๊บแป๊บ โอเค โอ้ เฮ้ย จะตาย เฮ้ย โว้ no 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 ไม่ โอ้ย เดี๋ยวต่อยเลย สตีฟเริ่ม ขึ้นทุกวันละ ท่านผู้ชมคิดอย่างนั้นนะ มา โทษตั้งชื่อดิ โอ้ย ชอบ ชอบจัง เอ้ย เอ๊ะเอ้ย อือหือ หน้ามืดอยู่กับแก หน้ามืดตามัวก็เพราะไอ้นี่แหละ สรุปคือโทษใช้ไม่ได้ผลฮะ มีแค่2ชื่อ ไอชื่อวีกอนชแนลตอนแรกนี่ไม่ต้องพูดถึง ก็มีอยู่แค่นี้แหละ ต่อมาก็จะมารีวิวเครื่องประหารต่างๆ อย่างเช่นอันนี้ทดสอบกับวีกอนชแนลไปแล้ว ทดสอบกับตัวเอง ปูโอ๊ย เป็นโอ๊ย ออกไงอะ ไม่ได้เตรียม อันนี้ไม่ได้เตรียมไว้จริงๆนะท่านผู้ชม เฮ้ย ก็มีแค่นี้แหละครับ สวัสดีครับ